สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การนำเมนูการนำกัญชาเนี่ยมาประกอบอาหารสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับวันนี้สำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเขาได้แนะนำนะครับว่าผู้ประกอบการจะต้องรู้อะไรบ้างถ้าเราขายเมนูกัญชานะครับจะต้องปฏิบัติอย่างไรซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็กำลังเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมี ระเบียบกฎเกณฑ์ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับ สำหรับผู้ประกอบการจะต้องรู้ในในเรื่องของการขายเมนูกัญชานะครับก็คือว่าส่วนไหนที่เขาใช้ทำอาหารได้บ้างนะครับกัญชาเนี่ยสิ่งที่เขานำมาใช้เป็นปรุงอาหารนะครับก็คือใบสดของพืชกัญชาที่ไม่มียอดหรือว่าช่อดอกติดมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะนำมาใช้ในเมนูอาหารเนี่ยจะใช้เฉพาะใบสดของพืชกัญชาเท่านั้นนะครับจะไม่นำเอายอดหรือว่าช่อดอกที่ติดมาเนี่ยมาใช้เป็นเมนูอาหารนะครับ ทีนี้ สามารถที่จะนำมาทำหรือว่าปรุงอาหารได้ที่ไหนบ้างนะครับก็อย่างเช่นที่ตลาดนะครับเช่นตลาดสดหรือว่าตลาดนัดก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับหรือว่าสถานที่ขายอาหารและสถานที่สะสมอาหารเช่นร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารก็ได้นะครับหรือว่าขายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะก็ได้เช่นร้านค้าแผงลอยรถเข็นอาหารนะครับก็เป็นจะต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้น สถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ส่วนสถานประกอบกิจการอาหารเนี่ยเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านจะต้องจัดเก็บใบกัญชา ให้สะอาดนะครับที่สะอาดถูกสุขลักษณะและก็จัดเก็บเป็นสัดส่วนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับไม่ทำให้เกิดเชื้อราหรือว่าเน่าเสีย ทีนี้ร้านอาหารจะต้องแจ้ง นะครับร้านอาหารจะต้องแจ้งให้กับผู้บริโภคทราบด้วยนะครับทีนี้ จะต้องแจ้งเนี่ยแจ้งอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยก็คือว่าจะต้องแสดงข้อความนะครับว่าร้านอาหารเนี่ยมี แสดงข้อความว่าเป็นร้านอาหารที่มีการใช้กัญชานะครับร้านนี้มีการใช้กัญชาในการประกอบอาหารนะครับ จะต้องแสดงรายการอาหารที่มีการใช้ใบกัญชาทั้งหมดเลยนะครับว่าใช้ในเมนูใดบ้าง แล้วก็แสดงปริมาณใบกัญชาต่อรายการอาหารด้วยนะครับว่าใช้ในอัตราเท่าไหร่นะครับ จะต้องแสดงข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคอาหารที่มีใบกัญชาเป็นส่วนประกอบนะครับ ห้าม ห้ามแสดงข้อความหรือว่าโฆษณาสรรพคุณในการป้องกันหรือว่าการรักษาโรค นะครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องแสดงให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ ต่อมานะครับ แสดงคำเตือนรายการอาหารที่มีการใช้ใบกัญชาให้ผู้บริโภคทราบด้วย ก็ได้แก่ เด็กและวัยรุ่นอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี สตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรไม่ควรรับประทาน หากมีอาการผิดปกติควรหยุดรับประทานทันที ผู้แพ้สารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลหรือ T ที เอช ซี เนี่ย หรือว่าสารแคนนาบิไดออล ซี บี ดี ควรระวังในการรับประทานนะครับ และก็อาจทำให้ง่วงซึมได้ ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกล ตรงนี้เป็นข้อความแจ้งเตือนนะครับ ที่เราร้านค้าผู้ประกอบการก็จะต้องแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ นี่เป็น เรื่องที่ผู้ประกอบการจะต้องรู้นะครับ ถ้าเราขายเมนูอาหารที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบเนี่ยนะครับ